สวัสดีครับ
สวัสดีครับแม่สวัสดีครับคุณแม่
สารตั้งต้นความสำเร็จของท่านประธานเลย
เอ๊ะ ไม่อันนี้แม่อายุแปดแปดสิบหกแล้วนะฮะตรงนี้นะแล้วก็
ครับผมครับ เมื่อย้อนไป หกเจ็ด ปีที่แล้วนิดนึงคุณแม่
นะฮะ
เป็นอะไรบ้างโรคที่คุณแม่มี
ก่อนที่จะมากินเอนไซม์แล้วนะแม่ที่มาจุก
ก่อนที่จะกินเอนไซม์เนี่ย
เป็นไอ้ นิ่วในไตแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืม
มันปวดท้องแล้วเขาก็กรวดแล้วก็บอกเป็นนิ่วในไตแล้วก็เป็นหัวใจรั่วเล็กน้อยแล้วก็ความดัน
หัวใจรั่วเล็กน้อยนิ่วในไตความดัน
อ่าเออ ความดันแล้วก็
อืม
หัวใจโตด้วยนี่ได้ข่าว
หัวใจโตเล็กน้อยมีไหม
อะไร ใช่มีนะเขาบอกหัวใจใช่
มันโตเล็กน้อยเป็นยังไงแม่
แม่ก็ไม่รู้ก็หมอบอก
ก็หมอบอกนี่
บอกระบุว่าเล็ก
ข่าวนี้ถึงขั้นได้ข่าวว่าจะผ่าเลยนี่
ก็จะผ่าก็แม่
แล้วทำไมไม่ผ่า
แม่ไม่ยอมผ่าให้เอาธรรมดาแม่กลัวเดินไม่ได้
มีปวดหัวเข่ามีเจ็บ
กลัวโรคข่าว
อ่า
เข่า ห
อย่างนั้นั
วใจนี่มีสอง สองเด้งนะฮะ เด้งที่หนึ่งคือหัวใจรั่ว
อ่าครับ ครับ
เจ็บ
เด้งที่สองหัวใจหัวใจโต
อ่า
ใช่
มีความดัน
ความดัน
อ่า
มีนิ่วในไต
นิ่วในไต
นิ่วในไต
ที่เป็นที่มาที่มากดที่ห้าหม้อนี่คือนิ่วในไต
นิ่วในไตเจ็ดสิบอืม
โรคแรกที่คิดว่าโรคแรกเจอนะ
เจอเป็นหม้อมาโกดแล้วมันมีหลายโรคอ่ะ
บอกยิ่งกวดยิ่งเจอ
เป็นโรคหลายอย่างอันนี้ตอนนี้ก็เขาก็พอนี่แหละออกโรงพยาบาลแล้วก็เขาสั่งให้แม่มาอีก
เออ
มากวด
สั่งอีกหมอบอกให้นัดมากวดใหม่
สั่งอีก มากวดใหม่
อ่า
มากวดใหม่ ตอนนั้น แม่ก็ไม่มาไง
อ่าไม่มาแล้ว
แม่ไม่มาหรอกเลยเลยลูกชายก็บอกแม่เราเอายานี่กินที่งั้นก็
อืม
อ๋อ ลูกชายบอกลูกชาย
ในสารบอก
เนี่ย
คนไหนลูกชายคนไหน
ให้กิน
คนเนี้ย
อ๋อคน
แม่ก็ไม่รู้ยาอะไร
คนนี้เนี่ยเขาเรียกยาเนี่ยเนี่ยแม่ก็เรียก
เนี่ย เนี่ย
คือเอนไซม์เนี่ยคุณแม่เรียกว่ายา
ยาครับ ต่างจังหวัดเนี่ยนะ
อืมใช่
อ่าอ่าอ่า
เนี่ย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 ก็จะเรียกว่ายา
เขาก็ให้กิน ก็แม่ก็กิน
อ่า
จริงๆมันไม่ใช่ยาฮะนะฮะ
นั่นแหละเรื่อยมาเรื่อยมาหาหมอที่มาหมอขนาดอีกก็ลงก็ลงไปหาหมอมาโกด
กินมานานไหมแม่กินนานไหม
นานนะ
อ๋อ
มันหลายเดือน
กินหลายเดือนแล้วค่อยไปหามาอีกรอบนึง
อ่ากินอะไร
อืม
หมอเขาสั่งอ่ะ คำสั่งออกให้มาหามาโกดเอง
คำสั่งหมอออก
เออเขา
เออ
คำสั่งออกให้มาหาอีกรอบนึง
มาโกด เออ มาอีกรอบมีซื้อไปก็แม่ก็เลย มา
ครับ
มามาโกดอะไรไม่มีอะไรเลย
อ่ะ
คุณ
ให้ไปได้ไง เขาบอกไม่มีอะไรเนี่ย
อ่า
แล้วหมามือมือขาวที่เนี่ยที่มาที่ว่าเป็นอะไรเนี่ยลงเวียนเนี่ยหมอเขากดก็ไม่มีอะไร
บ้านหมุนบ้านหมุน
บ้านหมุนยังไงเออมันเป็นยังไงบ้านหมุนนะ
มันหมุนนะ ก็ลานเจ้าลานเจ้ามาส่งมา
อ่า
อ่าอ่า
ที่โรงโรงพยาบาลเนี่ย
ฮะ
อ่า
ตรวจแล้วก็ไม่มีแค่กินยาสองเม็ด
อืม
แล้วให้เขาสั่งให้แม่มาบ่อนที่เท่าไหร่ ที่เก้ามิถุนา
อ่า
อืม
ที่เก้ามิถุนาให้มาอีก แม่ไม่ไป เดินฟัง
อืมเปลืองตังค์เอาเอาอย่างนี้แม่ผมถามนิดนึงอ่าเดี๋ยวนะ
ส่งคืน แม่มา
เอฟ ซี ที่เคยเข้ามาดูครั้งแรกเนี่ยนะอาจจะเป็นครั้งนี้ครั้งแรก
อ่า อ่า
นิ่วในไตของแม่เนี่ยหลังจากยิงไปแล้วนะคุณหมอยิงเลเซอร์ไปตอนที่ในโรงพยาบาลแม่เนาะ
ครับ ครับ
หลายปีที่ผ่านมาแล้วให้กินเอนไซม์ตามไปด้วยเนี่ย ไปบ้านแม่เป็นยังไงที่เล่าให้ผมฟังอะ
อ่า เดี๋ยวลองเล่าดู
เข้าห้องน้ำเป็นยังไง
อ๋อ ผมจำได้ แม่จำได้ไหม
มันเป็นยังไงที่ที่มันสลายมันหลุดมา
ที่เรียก
อ๋อมันหลุดอ๋อที่เข้าห้องน้ำ
แม่นั่งห้องน้ำอะไรเงี้ย มันเป็นยังไง
อ่าอ่าอ่า
จะไล่วันมันแตะมันแตกอ่ะแตกเกล็ด
อ่า
เออ
เกล็ดเท่าเม็ดเออ อ่าเม็ดทัว
แม่นั่งโถโถจีเอ่อนั่งเอ่อ
นั่งปัสสาวะ
ปัสสาวะอยู่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
อืม
แล้วมันร่วงมาเป็นยังไงแก๊กเลยใช่ไหมหรือไง
ใช่เขามีพนันรองนะ ที่ที่กรองอ่ะ
อืม
อืม
มันจะแตกมันซึ่งซึ่งรู้ว่ามันเม็ดเล็กมันใหญ่นะลูก
อ๋อ
เอ้ยแม่ที่แม่เก็บมาใส่ขวดมาอะไรให้หมอดูอะไรเนี่ย
นั่นน่ะนั่นนั่นแหละนั่นแหละ
จำได้จำได้
นิ่วอ่านิ่วเนี่ย
ที่เรา
จำได้
ฮะนิ่วในถุงน้ำดีเนี่ยที่ยิงไปฮะตอนนั้นมันยังไม่ยังไม่ออกนะครับพอดีแม่ได้กินได้กินเอนไซม์ตัวนี้ไปครับผมเสริม
อ่า
ใช่
นิดนึงได้กินเอนไซม์ไปเนี่ยอ่าเช้า
ครับผม
เขาชอบ
บอกให้กินเช้าสองเม็ด
ครับ
นะและเย็นสองเม็ดตามตอนนั้นนะนะ
ครับ ครับ
แล้วก็พอดีแม่กลับบ้านไปแล้วก็รู้สึกปวดท้องปวดท้องปัสสาวะนะแม่เนาะ
อืม
แล้วก็ไปฉี่แม่นึกว่ากระดุมร่วงยังไม่เล่าให้ผมฟังอ่ะนึกว่ากระดุมเสื้อมันร่วงแก๊ก
<laughs> ใช่
ในโถ
นะแล้วพอเราลุกมาก็เห็นไอ้ดำๆที่อยู่ที่มันออกมาใช่ไหมแม่ฮะ
ใช่ใช่
ครับ
มันออกมากี่เม็ดแม่
โอ้หลายเม็ดกันนะ
หลายเม็ดใช่ไหม
หลายเม็ด
แม่บอกว่าถึงได้บอกว่าได้เห็นว่าเป็นแบบเป็นเม็ด
ถึงเออ
เม็ดขนาดไหนแม่ที่
เม็ด
เม็ด
เห็นนะ
อืม
เท่ากับเม็ดถั่วกับเม็ดข้าวโพดเนี่ย
กับข้าวโพด
เม็ดถั่วเม็ดกระโพดนะฮะหลายเม็ด
เนี่ย เนี่ย
นี่คือมันมันจะช่วยทำให้ใช่
อ๋อมันแตกใช่ไหมมัน
แตกแตก
มันแตก
แตกแล้วก็มันก็ออกมาทาง
แตก
จากการยิงเลเซอร์แล้ว
ใช่
ปัสสาวะ
ก็กัดกินตัวนี้ขับไปด้วยไง
ใช่อะ
อ๋อ
มันออกมาเม็ดถ้าไม่งั้นก็จะหน่วงปวดท้องอยู่ตลอดเวลาแล้วหลังจากที่มันออกมาแล้วที่แม่เก็บใส่ขวดมาให้ผมดูให้เป็นหมอดูเนี่ยให้หมอที่โรงพยาบาลดูเนี่ยหลังจากนั้นแล้วเป็นยังไงแม่
เข้าใจละ
ก็ไม่ไม่แม่ก็กินยาตัวนี้เรื่อยก็มามากรวดแล้วก็ไม่มีอะไรตอนเนี้ย
อ๋อก็ไม่เป็นอีกใช่ไหมแม่ไม่ปวดเออ
ไม่ไม่มี กรวดแล้วก็ไม่มีมาเที่ยวนี้ก็ไม่มีนะเขา
โอ้ฮะ
อ่า
ขีดเส้นบนเลยเราบอก
อืม
เขาเขียนเป็นเลขไม้ไอ้นั้นบอกไม่มี
อ่า ไม่มี
ปกติ
อืม
แล้วก็พอพอถึงปีก็คุณป้าจะมากรวดใหม่นะวันที่เก้ามิถุนายนไง
ปกติ อ่า
เออเออเก้ามิถุนา
เลข เก้ามิถุนานัด
นัดมาตรวจอีกรอบนึง
จำแม่นเหมือนกันนะเนี่ย
ไหมก็
อืมจำ
นึกว่าจำแม่นแต่วันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง
เก้า เก้ามิถุนานะบัตรยังอยู่เลย
พอเก้ามิถุนานะอ่า
เลยแม่ไม่มา
ไม่ได้มา
แม่
เสียดายตังค์
จะได้ตังค์ก็มาเขาไม่มีอะไรลูกเขาให้มาตรวจประจำปีไง
ครับ
เนี่ยคือเราเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะปกป้องได้
ก็สงสารนะครอบครัวผมไม่มีตังค์
อืม
นะก็คือนะฮะป้องกันนะไว้ก่อนดีกว่าไป
แม่ก็เลยว่า
มาแก้ไขทีหลัง
แก้ไขที่นั่น